เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วได้ เราทำได้แค่เพียงก้าวไปข้างหน้า
The many miles we walk, the many things
สวัสดีครับทุกคน วันนี้กลับมากับการรีวิวเกมอีกแล้วนะครับผมแก Mash Gamer นะครับผมวันนี้จะมารีวิวและพูดคุยเกี่ยวกับเกมRed Dead Redemption ภาค 2 นะครับผมเกมคาวบอยสุดมันแห่งยุคเลย นะครับ ก็เป็นเกมของค่าย Rockstar อีกเกมหนึ่งนะครับผมที่มันระห่ำยิงกันสุดๆ แล้วก็ เป็นเกม Open World อีกเกมหนึ่งนะครับผมคล้ายๆกับ GTA ผมก็ มาคุยกันเลยนะครับผมว่าเกมนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มันสนุกขนาดไหน หลังจากที่ความรู้สึกหลังจากที่ผมเล่นเกมนี้จบนะครับ ก็ขอเริ่มต้นเลยก็แล้วกันบอกว่าเกมนี้เป็นหนึ่งในเกมที่สนุกแล้วก็ผมเป็นเกมที่ผมรักที่สุดที่ผมเคยเล่นมาเลยนะครับในชีวิตนี้ บอกแบบไม่เวอร์เลยเอาจริงๆบอกแบบตรงๆจากใจเลยว่าเกมนี้พอเล่นจบแล้วอ่ะจุดไคลแม็กซ์ทำให้ผมร้องไห้อ่ะน้ำตาไหลเลยจริงๆ คือสนุกมากคือ เรายิ่งเล่นเกมนี้ไปเนี่ยเราจะยิ่ง อินไปกับ story แล้วก็อินไปกับตัวเอกของมันนะคือมันทำให้เรา detail เบ็ดเตล็ดหลายๆอย่างมันทำให้เรารู้สึกดีกับเกมนี้มากๆมากๆเลยจริงๆนะครับผมก็โอเค จะบอกเรื่อง story ก่อนแล้วกันนะครับผม story ของเกมนี้ก็คือเกมคาวบอยแหละพูดง่ายๆคือถ้าเกิดใครเคยดู หนังคาวบอยนะครับผมก็จะคล้ายๆกันเลย มันจะมีพวกแก๊งต่างๆ มันจะมีการขี่ม้า มันจะมีการบ่วงบาศนะครับ ก็มันจะมีการตั้งแคมป์ล่าสัตว์อะไรพวกนี้นะ story ของเกมนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกัน คล้ายๆแบบนั้นนะครับผมคือการล้างแค้นการทำ mission ต่างๆนะครับ แล้วก็ การ การ เล่า ชีวิตของ ตัวเอกของเราก็คืออาร์เธอร์มอร์แกน คือมันทำได้หลาย ๆ อย่างนะครับ เกมนี้จะเป็นไม่ว่าจะเป็นการล่าสัตว์ จะเป็นการอัพเวลไปเรื่อย ๆ จะเป็นการ อัปเกรดปืน หรือว่าจะเป็นการ วิ่งล่าค่าหัว นะครับผม story ของเราในนี้เนี่ยนะครับก็คือจะ ล้อมอยู่ที่ แก๊ง Dutch Van der Linde นะครับผมแล้วก็คือตัวเอกของเราเนี่ยจะเป็น ชื่ออาร์เธอร์มอร์แกนเนี่ยอาร์เธอร์มอร์แกนก็คือจะเป็นเหมือนกับ มือซ้ายหรือว่ามือขวาของดัชที่เป็น หัวหน้าแก๊งนะครับผมแล้วก็มันก็จะมีการวิ่งไปทำ mission วิ่งไป ตาม story ต่างๆแล้วก็มันจะมีการหักหลัง มันจะมีการวิ่งหนีตำรวจ ไม่ว่าจะเป็นมีการปล้นแบงก์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็คือ วิ่งจากเมืองหนึ่งไปอีกเมืองหนึ่งเป็น Open World นะครับผม Open World ที่สนุกมาก แล้วก็คือทำได้เยอะทำอะไรได้เยอะมาก ไม่ว่าจะปลูกไม่ว่า จะรดน้ำพรวนดินจะเก็บดอกไม้จะฆ่าสัตว์ ทำสเต็ก คือทุกอย่างเนี่ยทำได้หมดเลยนะครับผม แต่ว่าก็คือมันจะล้อมแล้วก็ story เนี่ยคือเราเหมือนกับเราจะย้ายถิ่นฐาน คือมันจะเป็นการย้ายถิ่นฐานของแก๊งแก๊งนี้เพื่อหนีตำรวจแล้วก็หนีปัญหาไปเรื่อยๆ Premise ก็จะมีไม่จะมีทั้งในป่าในเมืองใหญ่ในเมืองเล็กๆ แล้วก็ คือ การเข้าหาการพบปะคนไปทำ mission ของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ story ผมชอบมาก เรายิ่งเล่น เราจะยิ่งอินไปกับ อาร์เธอร์หรือว่าตัวเอกของเรา คือถึงขั้น เอาจริงๆคือถึงขั้น detail มันเยอะถึงขั้นว่า อย่างที่ผมบอกไปเมื่อต้นคลิปอะคือทำให้ผมร้องไห้ตอนจบอะ คือมันเหมือนกับเวลาเราเล่นจบแล้วเราขนลุกว่าเฮ้ย นี่เหรอ คือเกมเกมนึงที่เราเล่นมันไม่ใช่เกมอะ มันเป็นชีวิตเลยอะมันเป็นชีวิตของคนคนหนึ่งมันเป็นชีวิตมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราไปแล้วอะไม่รู้ผมจะพูดเวอร์หรือเปล่านะแต่ว่าคือมันเป็นความรู้สึกแบบนั้นจริงๆอะผมใจหายอะเวลาเล่นเกมจบอะ ผมใจหายจริง ๆ นะ เล่นแล้วแบบรู้สึกว่า เราผูกพันกับ ทุกสิ่งทุกอย่างในเกมมาก ๆ จนแบบไม่อยากหยุดเล่นเลยอะแล้วเพลงประกอบนี่โอ้โห สุดซึ้งอะ คือเดี๋ยวผมจะ มีลิงก์ให้ไปกดฟังดูแล้วกัน คือมันซึ้งมากๆมันเป็นเพลงคาวบอยที่แบบว่า ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราทำอะไรลงไปในชีวิต แล้วก็ ก็ประมาณนั้นนะครับผม story ก็คือประมาณนี้เลยนะครับผมส่วน gameplay เนี่ย จะบอกได้เลยว่า gameplay เป็นการ ขี่ม้าหรือว่าวิ่งรอบไปรอบ map เนี่ย มันจะมี หลายเมืองไม่ว่าจะเป็นเซนต์เดนีหรือว่าโรดหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับผมก็คือเราก็ Black Water อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมคือเราก็ gameplay ของ Red Dead Redemption 2 เนี่ย จะเป็นคล้ายๆกับว่าการอัพไป up level การยิงแล้วก็ up level Dead Eye แล้วก็กิน คือมันจะมีการกินขนมดูดบุหรี่หรือไม่ก็จะแบบว่าดื่มเหล้าอะไรเงี้ยคือทำให้แรงหรือว่า ทำให้ ความ แข็งแรงของเราหรือว่าอะไรเงี้ยมากขึ้น แล้วก็เกมก็คือ gameplay ของมันเนี่ยก็คือการขี่ม้าวิ่งนะครับ แล้วก็จะมีการล่าสัตว์ ล่าสัตว์ตั้งแคมป์นะครับ แล้วก็ สู้กับ ตำรวจหรือว่าพวก พิงเกอร์ตันหรือว่าจะเป็น แก๊งที่เป็นคู่อริของเรา แก๊งคอนวอลหรือว่าโอดิสโครมก็คือเราก็ต้องวิ่งหนีไปเรื่อยๆ แล้วก็ มันจะมีแก๊งหลายแก๊งในเกมนี้เราก็ต้องหามิตรหาศัตรู ไปช่วยคนนู้นหาคนนี้คือพูดง่ายๆคือมันคือ GTA ของการเป็นคาวบอยเลยแหละ แค่ว่าพูดง่ายๆคือ GTA มันอาจจะ แบบขี่มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมนี่คือขี่ม้าประมาณนั้นเลยนะครับผมไปหาคนนู้นคนนี้ไปขอความช่วยเหลือหรือว่าไปช่วยนะครับ มันจะมี อย่างถ้าเกิดจะไปอ่ะโอเคอย่าง ในแก๊งเราอย่างเงี้ยทุกคนก็จะมี mission เป็นของตัวเองนะครับ เราไปล่าสัตว์ก็คือเราก็ไปกับชาลส์หรือว่าเราจะไป เราจะทำอาหารเราก็ไปหาอัมเพียสันนะครับผมเราเล่นโดมิโนเราก็จะมาหาน้องผู้หญิงคนนึงอะไรเงี้ยนะแล้วก็ถ้าเกิดจะไปทำ mission ทวงหนี้เราก็ต้องไปหาเลอสตราสหรือว่า ตาแก่จากเยอรมันที่อยู่ในแก๊งเราด้วยนะหรือว่าบางครั้งเราก็จะมี mission กับดัชซึ่งดัชก็จะเรียกเราไปแล้วก็เราก็ต้องไปไม่ว่าจะเป็นการปล้นแบงก์หรือว่าปล้นเรือปล้นรถไฟปล้นรถขน เงินอะไรประมาณแล้วก็เราก็ต้องหาเงินนะครับ คือหาเงินมาเพื่อที่จะไปซื้อปืนจะบอกว่าอันนี้คือเราไม่สามารถมันจะไม่ได้เป็นแบบว่าเดินทางไปไหน แล้วก็มันจะมีปืนให้เราไม่ใช่นะ เราจะไปเนี่ยเราก็ต้องไปซื้อปืนเราอยากได้ปืนดีๆ เราก็ต้องเก็บเงินซื้อปืน เราอยากได้ของเราอยากได้มีดเราอยากได้อะไรดีๆ เราก็ต้องเก็บเงินซื้อ ไปเมืองนู้น ไม่เจอปืนที่เราต้องการเราก็ไปอีกเมืองนึงนะครับ หรือว่าคืออันนี้คือจะเป็นการเหมือนกับเรา มันเป็นการใช้ชีวิตของคนคนหนึ่งเลยเกมนี้คือ gameplay ของเกมนี้มันถึงผมถึงบอกไงว่ามันสมจริงมาก สมจริงถึงขั้นว่าการขี่ม้าเนี่ย เราต้องพยายามแบบเราต้องพยายามคุยกับม้าเราหรือว่าลูบหลังม้าเราเยอะๆแล้วความสัมพันธ์ของเรากับม้าเราเนี่ยก็จะดีขึ้น ต้องอาบน้ำให้ม้าต้องให้อาหารม้านะครับ ต้องให้อาหารตัวเองนะครับ จะกินอาหารกระป๋องจะกินผลไม้หรือว่าจะล่าสัตว์ทำสเต็กทำจับปลามาทำมาย่างปลากิน จับกระต่ายมาย่างกินโอ้โหคือขนาดนั้น คือมันมีdetail เบ็ดเตล็ดเยอะมาก จะบอกว่าสิ่งที่อาเธอร์หรือว่าตัวเอกของเราทำเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างของเกมนี้มันจะสื่อไปมันจะค่อยๆสื่อไปถึงตอนจบ จะบอกว่าถ้าเกิดเกมทั้งเกมนี้เราเล่นเป็นคนดีนะครับ ตอนจบเราก็จะจบแบบดี ส่วนถ้าเกิดเราเล่นเป็นคนเลววิ่งฆ่าคนไปทั่ว วิ่งหาตำรวจ วิ่งยิงตำรวจ แล้วก็วิ่งให้ตำรวจวิ่งตามเราอะไรตามเราไปเรื่อยๆเนี่ย ตอนจบของเกมเนี่ยเราก็จะกลายเป็นคนเลวแล้วก็มันก็จะจบแบบอีกแบบหนึ่ง ก็ เกมแต่ว่าผมอ่ะคือส่วนตัวคือผมมาเล่นเป็นคนดี นะครับ ผมเล่นเป็นคนดี ผมก็จบแบบดีนะ แล้วก็คือมันเป็นความช่วยเหลือของคนในแก๊งมีการหักหลังทรยศกัน เราก็ต้องวิ่งตามหาคนทรยศบ้างอะไรบ้าง คือไปเมืองนู้นกลับเมืองนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีการที่ขาดไม่ได้เลยก็คือสัตว์ในตำนาน มันจะมีสัตว์ในตำนาน หลายตัวเลยเป็น10เลย ที่เราต้องไปฆ่า เราต้องไปแกะรอยแล้วก็ฆ่า มีทั้งหมีหมาป่าหมีขั้วโลก หรือไม่ก็จะเป็นกวาง หรือว่าจะเป็น จระเข้โหจระเข้นี่ น่ากลัวเลยแหละจระเข้นี่ตัวเบ้อเริ่มเลยจระเข้นี่คือจระเข้ยักษ์ สนุกเลยแหละ ยิงทีโอ้ตัวเบ้อเริ่มก็ gameplay นี่คือจะเป็นแนววิ่ง ยิงปืนพกหรือว่ายิงปืนลูกซอง ยิงปืนไรเฟิลหาเงินนะครับผมหาเงินมาซื้อของหาเงินมาซื้อ หาเงินมา up แคมป์ของตัวเอง การย้ายแคมป์ไปจากเมืองนี้ไปเมืองนู้นเพื่อหนีตำรวจ แล้วก็การช่วยเหลือคนในแก๊งเดียวกัน อย่างการทวงหนี้อย่างเงี้ยภารกิจทวงหนี้อย่างเงี้ยคือ มัน จะใช้คำว่า Red Dead Redemption โอเค จะอธิบายก่อนว่าเกม Red Dead Redemption เนี่ย คือ ทั้งเกมเนี่ยเราจะเป็นแบบพวกแก๊งสเตอร์ใช่ไหมแต่ว่าตอนถึงช่วงท้ายของเกมเนี่ย พอเรา อยากจะทำความดีไถ่บาปเนี่ยคำว่า redemption เนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยแปลว่าการไถ่บาปคือเราก็จะทำความดีล้างบาป เราก็จะตัดสิ่งที่เลวร้ายออกไป แล้วก็เราก็จะทำสิ่งที่ดีๆ เพิ่มขึ้นมา เราก็จะเริ่มตระหนักหรือว่าเราก็จะเริ่มรู้ว่าเฮ้ยทั้งเกมเนี่ยประมาณ 80% ของเกมที่เราเล่นมาเนี่ย เราไม่ได้เป็นคนดีนะ เราทำสิ่งเลวร้ายไปเยอะ แล้วเราต้องแก้มันให้ได้ แล้วเราก็ต้องพยายามแก้ในสิ่งที่เราทำไม่ดีไป เห็นไหมคือผมแค่เล่าเรื่อง gameplay แค่เนี้ย มันจะรู้สึกเลยว่าแม่งแบบแม่งอินกับเกมมากอะ่ะ มันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยเราเล่นแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันอย่างนี้ก็มีเหรอวะ มึงเป็นคนเลวก่อนแล้วมึงค่อยกลับมาเป็นคนดีแล้วก็มึงค่อยแบบเฮ้ยคือค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆแบบ ค่อยๆรู้ค่อยๆรู้สิ่งที่เราทำมันไม่ดี แล้วก็เราก็ต้องทำดีขึ้นมา เราก็ต้องแบบพยายามเล่นไปตามเนื้อเรื่องไถ่บาปของเราแก้กรรมแก้ทุกอย่างให้มันเป็นดี สิ่งดี โอ้โหเฮ้ยแบบมันสุดยอดอะเกมนี้คือจากไหนไปไหนก็ไม่รู้อะพูดตรงๆเลยคือ แล้วผมถึงบอกไงถึงตอนจบปุ๊บนี่คือแบบ น้ำตาแม่งไหลอะอยู่ดีน้ำตาแม่งก็ไหลออกมาพอตอนมีเพลงไคลแม็กซ์เริ่มขึ้นมานี่ น้ำตาแม่งก็ไหลออกมา เออโอ้โหคือ ไม่บอกไม่ถูกจริงๆอันนี้คือจะบอกว่า นี่ปี 2022 แล้วนะครับ แล้ว อยากให้ทุกคนเล่นเกมนี้ สักครั้งหนึ่งในชีวิตบอกเลย ไม่ผิดหวังแน่นอน ผมนี่แบบ อยากจะให้10เต็มจริงๆเลยนะ เอาจริงๆผมให้10เต็มเลยดีกว่าเกมเนี้ย ผมให้แม่งยิ่งกว่า GTA GTA แม่ง ชิดซ้ายเลยถ้าเกิดเกิดเกมนี้ไปอ่ะคือถ้าเกิดใครที่ชอบแนวคาวบอยนะครับผมวิ่งไล่ในป่าในอะไรอย่างเงี้ยนะ เกมนี้ ไม่ผิดหวังแน่นอน นะครับ ก็อยากให้ลองเล่นดูนะครับผม Epic Game ก็มี Steam ก็มีนะครับราคาไม่แพงมากนะครับ แล้วก็สเปคผมเล่นใน PC ก็สเปคไม่ต้องสูงมากก็ได้ครับผมก็คือเล่นได้หมด นะ คือเราเน้น gameplay นะครับเกมนี้ผมให้ 10 เต็มเลยสกอร์นะครับ เป็นเกมที่ไม่มีที่ติจริงๆ เป็นเกม perfect Open World ที่ทำได้หลาย ๆ อย่าง การยิงปืน การล่าหัว การล่าโจร มันทำให้ทุกอย่าง smooth มาก ไม่ว่าจะเป็นการขี่ม้ายิงเรือ ขี่ม้ายิงรถ หรือว่าจะมี Dead Eye หรือว่าจะเป็นไอตัว slow motion ที่เป็นพลังพิเศษของตัวเอกของเราเนี่ย คือทุกอย่างมันออกมา perfect ดีมาก detail เยอะมาก detail ถึงขั้นว่าแบบ เฮ้ย ยิงหัวแล้วหมวกหลุดอะ แล้วเราก็ต้องไปวิ่งไปเก็บหมวกอะขนาดนั้นอะ คือเยอะจริงๆอะ detail คือไม่ว่าจะเป็นคุยกับคนคุยกับใคร ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันทำให้ มันทำให้ เกมนี้ มีความผูกพันกับเรา มากขึ้นเรื่อยๆ นะอาร์เธอร์มอร์แกนนี่คือวันผมขอ spoil แล้วกันตอนจบคือ เหมือนกับว่า เอาจริงวันที่ ช่วงที่ตอนที่มาอาร์เธอร์ตายอ่ะอาร์เธอร์โดนยิงตายเนี่ยผมรู้สึกว่าแม่งแบบ เรา เหมือนญาติเราตายอะจริงๆคือเหมือนกับเฮ้ยส่วนหนึ่งของชีวิตเราได้จากไปแล้วอ่ะนี่คือจบแล้วเหรอเฮ้ยแบบใจหายอ่ะเฮ้ยกูแบบกูจะไม่เล่นอาร์เธอร์ต่อแล้วเหรออาร์เธอร์ตายแล้วเหรอ แบบเฮ้ยอยากเล่นต่ออ่ะเล่นได้ไหมอะไรประมาณเนี้ย สนุกอ่ะสนุกมาก ประมาณนั้นเลยครับผมก็นะครับก็ใครที่อยากจะเล่นนะครับผมก็ผมสนับสนุนเลยผมแนะนำจริงๆในเกมนี้นะครับเป็นเกมที่ต้องเล่นสักครั้งหนึ่งอ่ะถ้าเกิดเป็นเกมเมอร์นะต้องเล่นสักครั้งหนึ่งในชีวิตอ่ะมันอาจจะใช้เวลาเยอะนะผมใช้เวลา จบเกมนี้นะครับเดี๋ยวก่อนนะก็คือใน Epic มันขึ้นมาประมาณ3วัน 3วันก็คือ72ชั่วโมง ประมาณ72ชั่วโมง70ประมาณ80ชั่วโมงในการจบ gameplay นะ นานมากเลยนะบอกไว้ก่อน แต่ว่าอันนี้ยังไม่จบอีกนะก็คือมันจะมี mission side mission ต่างๆแล้วก็ การสู้กับ สู้กับ การจับปลาอย่างเงี้ยคือการจับปลาผมไม่ได้จับปลาแค่ตัวเดียวแม้แต่ตัวหนึ่งเลยนะพูดตรงๆคือ ผมไม่ได้จับปลาแม้แต่ตัวเดียวเพราะว่าผม ไม่ชอบจับปลาในเกมนี้ไม่ชอบตกปลา มันต้องมีคันเบ็ดพิเศษอะไรพิเศษอะไรอย่างนะแต่ว่าโอเคคือ การต่อสู้การมีโอคือมันมีอินเดียแดงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมันมีทั้งอินเดียนแดงมันมีทั้งพวกแบบ พวก นักธุรกิจที่ มันโหด หรือว่าจะมีการต่อสู้กันในเหมืองถ่านโอ้โห คือแม่งคาวบอยชัดๆอะบอกเลยแม่งแบบเป็นหนังคาวบอยดีๆนี่เองอะ ก็โอเค ผมแนะนำจริงๆเกมนี้นะครับแล้วก็ถ้าอยากจะ ถ้ามีอะไรสอบถาม ก็ inbox มาหรือว่าสอบถามผมได้ตลอดนะครับผม กับเกมนี้ที่ผมเล่นจบไปแล้วและผมอยากจะเล่นอีกนะเกม Red Dead Redemption ก็ผมฝากไว้อีกเกมหนึ่งแล้วกันนะครับผมที่ผมรีวิวให้นะครับก็โอเคขอบคุณมากนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับผมแล้วก็ดูวิดีโอกดไลค์ด้วยนะครับโอเคขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
Wind be at your back. Good fortune touch your hand. May the cards lay out astray. All from your command. That's the way it is.
That's the way it is. Shine light into darkness.